สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางฟ้าพิทยา
โอ้ยนางฟ้าชมพู่
<laughs>
ปิ้งกี่
นางฟ้าในวัดหน้าวัดหลังวัดก็ได้ค่ะข้างวัดก็ได้เลยรอบวัดเลย
รอบวัดเลยค่ะ และอยู่วัดไหน อยู่ทุกวัด
<laughs> ทุกวัดเลยค่ะ
<laughs> นี่ก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน
<laughs> ไปที่เยอรมันก็ไปเจอนางฟ้าพิพยา ไปมุมไหนของฮอลแลนด์ก็เจอนางฟ้าพิพยาค่ะ แต่เราเจอกันที่วัดนะคะ
เนาะเนาะเป็นที่ที่ดีที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ไปแล้วสบายใจ
สงบใช่สบายใจมีความสุขนะคะ ได้ไปทำบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ ทุกวัดเลยเนาะที่เราไปเจอกัน
ใช่ค่ะ เจอกันบ่อยด้วยเดี๋ยวช่วงหลังๆนี่พี่ไม่ค่อยได้เดินสาย แต่ชมพู่จะเดินพอ
ค่ะ
ไลฟ์ขึ้นมาก็นั่งในรถละ <laughs> พอพรุ่งนี้มาก็นั่งในรถอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เตรี ยมพร้อมตลอดเต็มไม่มีรถหรอกแต่ขออาศัยรถชาวบ้านเขาต้องไปร้องตะโกนใส่หูเขาช่วยหนูด้วยหนูไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อ๋อนี่ดูสิคนมีบุญเนาะเรียกว่า
พาหนูไปรำหน่อย
อยากไปไหนก็ได้ดั่งใจนึกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีใครพูดอะไรยังไงไหมบอกว่าเรามาทำงาน Thai Isaan Entertainment ร้องเพลงเอ่ยเต้นเอ่ยอะไรทางด้าน entertainment จริงๆ และอยู่ๆวันหนึ่งเรามีภาพว่าไปนั่งปฏิบัติธรรม
มันจะบอกว่ามันถึงเวลาเราแล้ว จริงๆก็คือเวลานี้ก็มีทุกวันนะคะแต่พอดีได้วันดีของเราก็คือว่า ตั้งแต่ตั้งวงมาเนี่ยเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่คือวันที่20ครบ 24 ปีของคณะ Thai Isaan Entertainment ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรา entertain ในเรื่องการร้องซะส่วนมากแล้วก็เป็นร้องสไตล์อีสานหมอลำแต่ตอนนี้ก็คือพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาการมาเป็นรำไทยรำสี่ภาคเหนือออกตกใต้มีหมด นะคะตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามาตั้งแต่ 24 ปีแล้วตอนนี้อายุก็ 52 แล้วค่ะ
อ๋อนึกว่า40
<laughs> อายุบอกตรงเลยว่า 52 แล้ว
โอ
ทีนี้เราเลยบอกว่าเอ๊ะเราก็ให้การรำสอนเรื่องการแสดงสอนเรื่องการร้องการร่ายการรำให้เด็กๆมาเยอะแล้วตอนนี้ขอให้
้
ตัวเองได้ มีส่วนร่วมที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมจริงๆไปสวดมนต์ไปวิปัสสนาจริงๆ ซึ่งตัวนี้หามานานแล้วคือเรารอเวลามานานแล้วค่ะอยากจะทำตรงนี้แต่มันไม่มีเวลาที่จะทำเดี๋ยววันเสาร์ก็ออกเดี๋ยวอังคารก็ไปเดี๋ยวจันทร์ก็โผล่ไปตรงโน้นตรงนี้เด็กไปรำบางทีเด็กไม่มี เรานี่แหละจะต้องเป็นคนไปยืนรำแทนเด็ก ค่ะอย่างเช่นเขาบอกอ้าววันจันทร์หนูต้องเรียนหนังสือจนถึงบ่ายสอง แต่ป้ามีรำตอนเช้าอ้าวถ้ามีรำตอนเช้าไม่มีใครไปเพราะว่าเขาเรียนหนังสือถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องเป็นคนเฒ่าอย่างเราไป จ้ะแล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์โอ้โชคดีหน่อยหลานไม่ได้ไปตีเทนนิสไม่ได้ไปว่ายน้ำไม่ได้มีนัดเขาก็มารำให้เรา
แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือการไปทำคลิปสั้น
ใช่ค่ะ
ตรงนู้น ตรงนี้
ค่ะ
<laughs> พอมาอีกวันอ่ะตรงนั้น
<laughs> หรือว่าได้ไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์เนี้ยจากพี่ปริยานะคะ คือนางฟ้าพี่ปริยาทำคลิป ตอนนั้นเริ่มทำคลิปใหม่ๆ เราเลยบอกว่าเอ๊ะเราอยากทำแบบนี้มั่งเราจะทำยังไงอ่ะ ทีนี้เราเลยศึกษาว่า เราลองเอาแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ปริยานี่จะทำยาวไปเลยแล้ว เนื้อหาสาระมันจะครบถ้วนหมดเลยตั้งแต่ เช้าจดเย็น ทีนี้เราเลยบอกเอ๊ะเราไม่มีเวลาที่จะทำนานขนาดนั้น แต่ไอเดียที่สุดของชมพู่ก็คือว่านางฟ้าปริยามอบไอเดียนี้ให้เราตั้งแต่ 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมา
อ
ตั้งแต่เริ่มืมี YouTube ตอนนั้น
ม
ที่ว่าดังๆ แล้วก็นางฟ้าพี่ปริยาก็ไป ทำ YouTube เป็นจิตอาสา เราเลยมองดูยืนแล้วมานั่งมอง เราอยากมีโมเมนต์นี้อ่ะเราอยากลองฝึกดู ก็เลยลองทำดูค่ะ ปรากฏว่าพอทำเสร็จปุ๊บ แตกค่ะแตกเลย
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ว่าอะไรนะรายการนี่แบบใครเห็นก็อยากจะดู
ใช่ไหม
เขาบอก ดูบ้าๆบ้องๆดีนะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ขำกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปร้องเพลงตามต้นไม้ดอกไม้มั่งให้เขาเรียกว่าให้
ต่อมไม่ดอกไม้ดอกไม้แล้วว่าสวยๆอย่างด้าเรียเนี่ยนะเฉา
<laughs> ดาเหรียญใหญ่ๆนะคะเราก็ร้องเพลงแล้วก็ทั้งฝนทั้งลมสนุกสนานกันกับดอกไม้มีความสุขดี
เนาะ และไลฟ์ด้วย
ใช่ค่ะไลฟ์ด้วย
ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรคือสดๆเลยอย่างรำทุกชุดทุกอะไรของลูกๆหลานๆก็
ไม่ได้ตัดต่อเลยเอาแบบสดๆค่ะ
อ่า
เรา
ไลฟ์ออกค่ะ
ค่ะเราก็ไลฟ์ออกไปให้เขาได้เห็นนะคะ
อืม